สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีคัดเลือกลูกเมล่อน
ครับ
สำหรับพร้อมที่จะ นำไปขายได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านหัวหน้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมีวิธีคัดเลือกตัดลูกเมล่อนได้ยังไงคะมีเรามีวิธีดูดูยังไงคะว่าลูกเมล่อนเนี่ย พร้อมที่จะตัดไปขายหรือว่าพร้อมที่จะตัดไปรับประทานได้เลยค่ะ
อย่างแรกก็คืออายุมันจะ ครบอายุนะครับ
หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบวันสำหรับ เมลอนพันธุ์โกลเด้นนะคะ
ครับผม
นี่คือเมลอนพันธุ์โกลเด้นนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ ทางฟาร์มใหญ่ ตัดคัดเลือกมา ไว้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูโรงเรือนที่สองกันนะคะ พันธุ์กาเลียค่ะ นี่คือโรงเรือนที่สอง นะคะเมลอนพันธุ์กาเลียค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันนะคะ ว่ามีวิธีคัดเลือกตัด เมลอน พันธุ์กาเลียยังไงบ้างนะคะ ที่เห็นลูกสีเหลืองๆนี้ก็คือเมลอนพันธุ์กาเลียใช่ไหมคะหัวหน้า
ครับผม
ค่ะ มีวิธีคัดเลือก ตัดลูกเมลอนยังไงบ้างคะเราจะดูได้ยังไงว่าเมลอนสุกพอแล้วค่ะ
ลายลายจะเด่นชัดนะครับ ลายของลูกจะเด่นชัดนะครับ แล้วก็จะมี เส้นใยที่ ที่ก้น นะครับ เป็นเหมือนไอ้รอยไส้เดือนนะครับ
ค่ะ
เป็นเส้นๆนะครับ
ก็คือหาเข้าไปดูข้างในแล้วถ้าเกิดว่าได้กินหรือว่าได้ชิมดูก็คือหวานแน่ๆชัวร์ใช่ไหมคะว่าสุก
ครับ
สุกแล้วค่ะ หัวหน้าคะไม่ทราบว่าพันธุ์กาเลียนี้ใช้เวลาประมาณกี่วันคะถึงได้เก็บเกี่ยวลูก
เจ็ดสิบถึงแปดสิบวันครับ
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันนะคะ
ครับ
ก่อน กับเป็นโรคแล้วป้องกันบ่ได้ เก็บไปเรื่อยๆอายุงานมัน
มันเลยบ่ลงหน่วยเลยไปน้ำเที่ยว ญี่ปุ่นเออแล้วถึงว่าหนาว อืม ก็คือหนาว แต่มันหนาว ผมดิน
ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเช้าค่ะแปดโมงเช้านะคะ วันนี้อากาศหนาวมากค่ะ อากาศลดลง สิบเอ็ด องศานะคะ ขอให้แฟนคลับทุกท่าน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะ ช่องสบายๆหลายสไตล์ชิวๆขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย